ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ที่เข้ามารับชมการรายงานการประเมินพฤติกรรมการปฏิบัติงาน ตำแหน่งพนักงานราชการสายผู้สอนที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา ประเมินตามสมรรถนะหลัก 5 ด้านและสมรรถนะประจำสายงาน ผู้รับการประเมินนายพรชัย เหลาเป เกิดวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2526 ปัจจุบันอายุ 39 ปี 9 เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย นายพรชัยเริ่มปฏิบัติงานราชการในตำแหน่งพนักงานราชการสายผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพณโรงเรียนเชียงกลมวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2550 จนถึงปัจจุบัน ภาระงานที่ได้รับมอบหมายแบ่งออกเป็น 2 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านงานสอน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 นายพรชัยมีจำนวนชั่วโมงสอนทั้งหมด 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบด้วยรายวิชาการงานอาชีพวิชาเขียนแบบเบื้องต้น วิชางานเชื่อมไฟฟ้าวิชางานปูน และวิชาช่างไฟฟ้า กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนประกอบด้วยคาบโฮมรูมซ่อมเสริม ชุมนุม ลูกเสือเนตรนารีแนะแนวและคาบจริยธรรม ด้านที่ 2 ด้านงานพิเศษ ครูพรชัยได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการฝ่ายงานบริหารทั่วไป และได้รับผิดชอบงานหลักคือ 1 งานอาคารสถานที่ 2 งานโสตทัศนูปกรณ์ งานอาคารสถานที่เป็นงานที่ต้องให้บริการดูแลสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนอาทิเช่นการซ่อมแซมโต๊ะเก้าอี้การตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้า การจัดหาจัดซื้อและบำรุงเพื่อให้พร้อมต่อการใช้งานของครูและนักเรียน งานโสตทัศนูปกรณ์เป็นงานที่ต้องวางแผนการดำเนินงานและบริหารจัดการงานด้านโสตทัศนูปกรณ์ให้เพียงพอและมีประสิทธิภาพ โดยการควบคุมดูแลตรวจสอบสภาพวัสดุอุปกรณ์และแก้ไขปัญหาหากมีการขัดข้อง สมรรถนะหลัก 5 ด้านของพนักงานราชการที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ นายพรชัยเหลาเปมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการตามที่ได้รับมอบหมาย ทั้งงานสอนและงานพิเศษมีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียรในการทำงานไม่เคยปฏิเสธงานที่ผู้บังคับบัญชากำหนด ตัวชี้วัดที่ 2 การบริการที่ดี นายพรชัยเหลาเปให้บริการแก่ผู้รับบริการด้วยความเต็มใจให้การบริการที่เป็นมิตรสุภาพและรับเป็นธุระช่วยแก้ปัญหาหรือหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแก่ผู้รับบริการอย่างรวดเร็วไม่บ่ายเบี่ยงไม่แก้ตัวหรือปัดภาระ ตัวชี้วัดที่ 3 การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ นายพรชัยเหลาเปมีการพัฒนาและศึกษาองค์ความรู้ใหม่ๆในสาขาวิชาชีพของตนเองโดยได้เข้ารับการอบรมวิชาชีพทั้งที่สถานศึกษาจัดให้หรือหน่วยงานอื่นๆทำให้มีความรอบรู้ในเทคโนโลยีหรือองค์ความรู้ใหม่ๆนำมาพัฒนาต่อยอดได้ ตัวชี้วัดที่ 4 การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม นายพรชัยเหลาเปมีการดำรงตนและประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสมทั้งตามกฎหมายและคุณธรรมจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ เพื่อรักษาศักดิ์ศรีแห่งความเป็นข้าราชการ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต ไม่เลือกปฏิบัติรักษาคำพูด มีสัจจะและเชื่อถือได้ ตัวชี้วัดที่ 5 การทำงานเป็นทีม นายพรชัยเหลาเปมีความตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นสนับสนุนส่งเสริมการตัดสินใจของทีมและทำงานในส่วนที่ตนได้รับเป็นอย่างดี สามารถสร้างพลังงานเชิงบวกต่อทีมงานได้ดี และเชื่อมั่นในศักยภาพของเพื่อนร่วมทีม สมรรถนะประจำสายงาน มี 2 ตัวชี้วัด 1 การคิดวิเคราะห์การจัดการเรียนรู้ 2 การมองภาพองค์รวมในการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ครูพรชัยมีการวิเคราะห์หลักสูตรมีการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดมีการวัดผลและประเมินผลนักเรียนจากภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ครูพรชัยให้ความสำคัญต่อกระบวนการและขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการลงเยี่ยมบ้านเพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลและนำมาคัดกรองนักเรียนและจัดกลุ่มหาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาหากนักเรียนคนไหนมีความสามารถพิเศษก็จะพัฒนาและส่งเสริม ส่วนนักเรียนในรายวิชาการงานอาชีพ ครูพรชัยเหลาเปมีการคัดเลือกนักเรียนที่รักในงานช่าง มีทักษะพื้นฐานของงานช่างที่ดีมีความอดทนขยันและมีความรับผิดชอบ ครูพรชัยก็จะพัฒนาสนับสนุนและส่งเสริมด้านงานวิชาการต่อไป